สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา Garnier Super UV Cooling Water Gel ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ New Yaris ATIV Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
เอาอีกแล้วเขมรรวมตัวจับตาทหารไทยปฏิบัติหน้าที่ตรงข้ามบ้านหนองย่าแก้วด้านชายบ้านชายแดนไม่เชื่อเขมรจะปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพ
สวัสดีค่ะ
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 ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
จอยสจีค่ะ
และอ้อนลักษิกาค่ะ
ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ อยู่กับเราสามสาวค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ผู้นำสองประเทศไทยและกัมพูชาได้มีการลงนามว่าด้วยการปฏิญญาสันติภาพ
ค่ะ
26 ตุลาคมที่ผ่านมามันมีสองเสียงค่ะถ้าเสียงทางฝั่งกัมพูชาจะบอกว่านี่คือสันติภาพของเรา
ค่ะ
พร้อมกับรอยยิ้มของเขาแต่ทางฝั่งไทยเองกลับไม่ได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญของสันติภาพเพราะเขารู้สึกว่ายังไม่เกิดสันติภาพที่แท้จริงหรือไม่รวมทั้งยังมีการทวงถามว่าแล้วพื้นที่ต่างๆที่เราเสียไปตอนนี้ทวงคืนกลับมาได้แล้วเหรอหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทตาควายแล้วที่เขมรยิง BM21 เข้ามาตกลงเราสามารถเรียกร้องอะไรได้หรือไม่ค่ะ
คือถ้าพูดตามจริงตอนนี้เนี่ยทางด้านของประชาชนคนไทยนะคะไม่ได้รู้สึกยินดีหรือว่าดีใจตั้งแต่มีการลงนามสันติภาพเลยปรากฏว่าอย่างนี้คุณผู้ชมทางฝากฝั่งของกัมพูชาล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณตรงข้ามกับบ้านหนองย่าแก้วมีประชาชนชาวกัมพูชามารวมตัวกันแล้วมีการถ่ายคลิปแอบถ่ายนะคะทหารไทยเราค่ะ เป็นพื้นที่ของวัดที่ใกล้กับปราสาทตาเมือนโทมคุณผู้ชมปรากฏว่าชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่แล้วเขาบอกโอ้โหสภาพเนี่ยเละเลยประมาณคล้ายๆกับว่านี่เป็นฝีมือของทหารไทยเราซึ่งจริงๆไม่ใช่อะค่ะ
មកប្រាសាទតាមាន់ម្ដងទៀតហើយបងប្អូន។
ถึงเรื่องของการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขามีการออกมาเผยแพร่เรื่องราวของทหารนายหนึ่งค่ะ ชื่อว่าจ่าต้น ซึ่งจ่าต้นเนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังพลนะคะ ที่ไปร่วมรบในสมรภูมิของภูมะเขือ เรื่องราวเนี่ยอ่านไปก็ลุ้นไปแล้วก็ใจฟูไปด้วยคุณผู้ชม โดยทางด้านของเพจผ่าเลือดสมรภูมิภูมะเขือ 68 ค่ะ เขามีการโพสต์เรื่องราวนะคะ ของจ่าต้นจ่าสิบเอกสุวิทย์ธรรมศรีซึ่งเป็นนายสิบส่งกำลังค่ะ มีหน้าที่ส่งเสบียงส่งอาวุธ
ค่ะ เรื่องนี้ล่ะค่ะที่ประชาชนยังคงเป็นห่วงประเด็นเรื่องของปราสาทตาควายที่จังหวัดสุรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่นั่นแล้วไปสอบถามดูซิว่าประชาชนเนี่ยมีความเชื่อว่าเราจะได้ปราสาทกลับคืนมาไหมสำหรับปราสาทตาควาย 2เชื่อใจเขมรไหมวันนี้ลงพื้นที่นะคะไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัด
ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งจะได้รู้ว่าเรื่องราวนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะไปกันที่นี่เลยบ้านและสวนนะคะสำหรับงานบ้านและสวน Living Festival 2025 คืองานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะไปที่งานและช้อปปิ้งสินค้าตกแต่งบ้านและสวนกว่า 2,200 บูธค่ะสินค้าราคาลดพิเศษจาก Power Buy งานจัดตั้งแต่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมายาวๆเลยจนถึง 2 พฤศจิกายนที่ Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี คือคุณผู้ชมเข้าไปเนี่ยจะไปเจอกับไฮไลท์ต่างๆที่น่าสนใจนะคะชมตัวอย่างบ้าน theme house ที่บ้านและสวนร่วมกับทางสตูดิโอมิติออกแบบภายใต้แนวคิดก็คืออายุวนะสุขะดีไซน์ด้วยการเน้นให้ตอบรับกับการอยู่อาศัยแบบสมดุลแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยค่ะนอกจากนั้นยังมีบ้านและสวนการ์เด้นโชว์นะคะและบ้านและสวนกินดีอยู่ดีที่จะพบกับมุมครัวบรรยากาศสดใสสไตล์ร้านขายของชำแล้วก็จะมี cooking workshop ให้ด้วยค่ะนอกจากนี้พลาดไม่ได้กับช่างประจำบ้านโดยบ้านและสวนให้คำปรึกษาเรื่องของงานในบ้านแล้วก็งานช่างฟรีนะคะและสุดท้ายสำหรับสายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยนะคะเพราะว่าบ้านและสวนก็จัดมาให้แบบจุกๆเลยค่ะพวกเราเหล่าผู้ประกาศข่าวแล้วก็พิธีกรจากรายการต่างๆนะจะไปร่วมทำกิจกรรมบนเวทีอมรินทร์ทีวีหลายคนไปกันแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันได้ข่าวเย็นอมรินทร์ก็จะไป
ค่ะ
วันอาทิตย์นี้แล้วก็เอาของรางวัลไปแจกด้วยค่ะบ้านและสวนแฟร์ Living Festival 2025 ตั้งแต่วันนี้ถึง 2 พฤศจิกายน 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม Impact เมืองทองธานีค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามบรรยากาศนะคะที่หน้าพระบรมมหาราชวังค่ะวันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ประสบกนิกรเข้ากราบสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่ามกลางฝนที่โปรยปลายเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกันค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
พบกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่จะทำให้คุณเห็นความสำคัญของการออม เพื่ออนาคตที่มั่นคงของทุกคนในครอบครัว และเพื่อวันที่ดีกว่าสำหรับคนที่คุณรัก ติดตามคลิปเต็มได้ทาง Facebook Page กอช และ YouTube กองทุนการออมแห่งชาติ
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า หอมกลมกล่อม อร่อยตรงสเปค ลองเลย
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
พบกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่จะทำให้คุณเห็นความสำคัญของการออม เพื่ออนาคตที่มั่นคงของทุกคนในครอบครัว และเพื่อวันที่ดีกว่าสำหรับคนที่คุณรัก ติดตามคลิปเต็มได้ทาง Facebook Page กอช และ YouTube กองทุนการออมแห่งชาติ
การเรียนรู้ของเด็กๆ เริ่มจากการได้ทำในสิ่งที่ชอบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม วิตามิน B12 C และ GOS ความสุขจุดประกายการค้นพบ Foremost Omega Smart Go 1 Plus
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี 24 ตุลาคม ถึง 2 พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
ป๋องนี้อร่อยตรงสเปค เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
พบกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่จะทำให้คุณเห็นความสำคัญของการออม เพื่ออนาคตที่มั่นคงของทุกคนในครอบครัว และเพื่อวันที่ดีกว่าสำหรับคนที่คุณรัก ติดตามคลิปเต็มได้ทาง Facebook Page กอช และ YouTube กองทุนการออมแห่งชาติ
อันต วันที่เติมฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
เนสกาแฟ Blend and Brew
ดื่มทุกเช้า
อร่อยทุกวัน หอมกลมกล่อมเนสกาแฟ Blend and Brew อร่อย อุ่นใจ ไม่เคยเปลี่ยน
พบกับเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่จะทำให้คุณเห็นความสำคัญของการออม เพื่ออนาคตที่มั่นคงของทุกคนในครอบครัว และเพื่อวันที่ดีกว่าสำหรับคนที่คุณรัก ติดตามคลิปเต็มได้ทาง Facebook Page กอช และ YouTube กองทุนการออมแห่งชาติ
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง ปราดยาเวลเนส สหคลินิก น้ำมันเครื่องเอเนออส น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น สุภาลัยพรีมาวิลล่าถนนอุทยา บ้านหรูบนถนนที่สวยที่สุดในกรุงเทพ ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง แชมพูไบโอเวท
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีทางด้านของประชาชนชาวไทยหลั่งไหลกันเข้าไปกราบสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระพันปีหลวงกันอย่างเนืองแน่นนะคะถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงบางตอนที่มีฝนตกลงมาค่ะมีทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราค่ะคุณสมเกียรตินุมหารประจำอยู่ที่จุดของท้องสนามหลวงค่ะได้พูดคุยกับหนึ่งในประชาชนที่เข้าไปสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์อย่างทางด้านของคุณจิรารัตน์จันคงค่ะคุณจิรารัตน์เล่าให้ฟังคุณผู้ชมคะบอกว่าจริงๆครั้งนี้เนี่ยเป็นการที่มาครั้งที่2แล้วที่มาสักการะเบื้องหน้าดูบรรยากาศสดๆกันหน่อยค่ะ